สวัสดีเจ้า หากไผกึดที่จะมาไหว้พระเก้าวัดที่จังหวัดเจียงใหม่ ข้าเจ้าเชื่อว่าวัดที่นำท่านมาพอในวันนี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนเจ้า เพราะวัดแห่งนี้มีชื่ออันเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง นั่นก็คือวัดหมื่นล้าน แต่ประวัติความเป็นมาจะเป็นจะใดนั้น ไปตวยพอพร้อมกันเลยเจ้า
วัดหมื่นล้าน สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช สองพันห้า หรือในสมัยพระเจ้าติโลกราชกษัตริย์แห่งราชวงศ์มังราย ผู้สร้างวัดคือหมื่นโลกสามล้าน ขุนพลเอกของพระเจ้าติโลกราช เมื่อหมื่นโลกสามล้านสามารถตีโต้ทัพของอยุธยาได้สำเร็จ ท่านจึงได้สร้างวัดขึ้น เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่นายทหารทั้งของอยุธยาและล้านนา ที่ต้องเสียชีวิตในสนามรบ วัดจึงได้รับการขนานนามตามผู้สร้าง ด้านหน้าอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางรำพึง ส่วนอุโบสถของวัดหมื่นล้านเป็นอุโบสถก่ออิฐถือปูนทรงล้านนา หน้าบันเป็นไม้แกะสลักลายดอกพุดตาลประดับกระจกสี ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรก และพระพุทธรูปปางสมาธินอกเหนือจากอุโบสถแล้ว วัดหมื่นล้านยังมีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ อย่างหอไตรศิลปะพม่า หน้าบันเป็นไม้แกะสลักรูปนกยูงปิดทองคำเปลว อันเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะพม่า ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นปิดทองคำเปลวส่วนเจดีย์ของวัดเป็นเจดีย์ศิลปะพม่าเช่นกัน องค์เจดีย์ประดับด้วยกระจกสี ที่มุมทั้งสี่ของเจดีย์ ประดิษฐานเจดีย์บริวารองค์เล็กและสิงห์คู่ปูนปั้น
หันวัดที่สวยงามและมีชื่ออันเป็นสิริมงคลเช่นนี้แล้ว ท่านผู้ชมคงต้องฟังมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์และปฏิบัติธรรมที่วัดหมื่นล้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลกันแล้วนะเจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ปะกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีเจ้า